ปะ
อายองอาเซโย
ให้อ่ะ เขาตอบว่าไงนะไม่ให้ให้ยะใช่ไหม
คือ ผ่านมาตรงไอ้นี่ไอ้กรุงเทพศาลหลักเมืองใช่ป่ะ
ครับ
ผมเจอร้านหนึ่งเว้ยเมื่อก่อนอะไอ้ร้านไอติมอะก่อนที่มีเซเว่นเส้นอะ ไม่ได้หากินไอติมกันง่ายนะเว้ย
จำได้ที่เราคุยกันอ่ะแถวบ้านกูมันจะมีชื่อร้านขอนไม้
มันจะเป็นไอติมไอ้นี่ไอติมซันเดย์อะ
ใช่
ใช่ป่ะ
ก็คือไอติมจัดรูปแบบเหมือนสเวนเซ่นตอนเนี้ย
ใช่แต่ว่าเซเว่นเส้นอะมันไม่ได้รับการแพร่หลายไง
อ่า
ถูกป่ะแต่ว่าทีเนี้ยมันจะมีร้านไอติมที่ทำมาเหมือนเซเว่นเส้นเว้ย
ใช่
แม่ง มันจะเป็นชื่อร้านแต่ว่ารูปแบบไม่เคยติมซันเดย์ถูกป่ะ
ใช่
ไอ้เหี้ย
ไอร้านแถวคลองด่านอ่ะ
อันนี้แม่งคืออะไรวะแม่งคือ Y2K นะเว้ย ไม่ใช่ 90 นะ Y2K
ผมว่า100%เหลือน้อยมากนะร้านอย่างเงี้ย
นะ ผมว่ามันเกิดและบูมในยุค Y2K ว่ะ
ใช่ ยุคเราเด็ก
ใช่ป่ะ Y2K ผมว่า Y2K วันนี้ลองไอ้นี่มาผมเหลือเห็นมันเหลืออยู่ร้านนึงร้านไอติมแต่ว่าร้านไอติมพวกนี้จะไม่ใช่ร้านไอติมอย่างเดียวนะเขาจะขายข้าวด้วย
อ่า ข้าวผัดอเมริกันมีแน่ใช่
ใช่ป่ะ วันนี้เรารื้อฟื้นความหลังเล็กๆน้อยๆนะครับผมลองดูไหม
ได้
ไอติม Y2K มาเข้าไป นี่อ่ะพี่อย่างเงี้ยนะไอติม Y2K อย่างเงี้ย
อ่าเนี่ย
เนี่ยแล้วนั่งนี่เลย
ว่าพอดีนั่งบาร์เลย
นี่นั่งบาร์เลย
แต่บรรยากาศแม่งอย่างใช่เว้ย
ฮะ
บรรยากาศแม่งใช่
ใช่เลยนะ
แต่ถ้ายุคก่อนนะมันจะสลัวกว่านี้หน่อย
ถ้าไอติมไม่เหลือเนี่ยงานใหญ่เลยนะ ไอ้เหลือ
ซันเดย์สอง
นะ
แจ๋วให้พริกติดฟัน
ไอติม เนี่ย บรรยากาศอย่างนี้เลยเนาะ
เฮ้ยกูเห็นอย่างหนึ่งเว้ย ข้าวผัดอเมริกันอะไรสักอย่างเนี่ย
นะ แต่ไม่มีใครกินเต็มเลยนะ
คือ ซันเดย์สองครับ
ไอติมมีไอติมไหมไอติมเหลือไหม
ไอติมซันเดย์ ครับ
ไหน
ซันเดย์ซันเดย์
นี่ คุณสั่งเป็นนี่หว่า
เอ้าผมเด็กยุคนั้น
ยุค Y2K นะ
ใช่ซันเดย์สอง
คือ การกินไอติมยุค Y2K เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากมาก
เพราะว่ามันจะกินเงินไปกินโรงเรียนเรา
ใช่แล้วก็ เราไปกินทีเนี่ยต้องไปกินที่ห้างเท่านั้น แล้วการไปกินห้างในยุค Y2K เนี่ยในรุ่นเราเนี่ยใช้เงินเยอะมาก
เยอะ
มันต้องเป็นโอกาสพิเศษเท่านั้น
ใช่ ของผมช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตครับ มีรสอะไรบ้างป่ะ นี่อ่ะช็อกโกแลตชิพ
ส่งให้ป้ามันมีรสอะไรบ้าง
ของผมเอาช็อกโกแลตไอ้นั่นอะโอริโอ อันนี้อะไรอะบะ
อันนั้นกาแฟ
กาแฟ เอาผมช็อกโกแลตกับกาแฟได้ไหมครับสองลูก
ช็อกโกแลตกับกาแฟและโอริโอกับอะไร
ครับ
อันนั้นอะอันนั้นอะไรอะ
อันนี้ choc chip
choc chip choc chip ผม
ช็อกชิป
choc chip
ครับ
เป็นไงเป็นถ้วยถ้วย30
เออแล้วถ้วยอย่างเงี้ยอย่างใช่เลยเมื่อก่อนน่ะ
ถ้วยโคตรใช่เลยต้องถ้วยกันเลย
คือถ้ามึงกินไอติมในขนมปังไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ต้องเป็นถ้วย
แค่ถ้วยนะเว้ยในความรู้สึกตอนกูเป็นเด็กอ่ะ
ใช่
มึงเอาไอติมกะทิมาใส่ถ้วยอย่างงี้มันก็ใช่ แต่มึงต้องไม่ใส่ขนมปังแค่นั้นนะ
อ่า ใช่ แล้วโทษถ้าถ้วยอย่างเงี้ยเป็นไอติมกะทิมันจะกลายเป็นไอติมโบราณ
ใช่
หน้าโรงหนังแต่ไอติมซันเดย์เนี่ยคือแม่งแบบว่าผมบอกเลย
อ่า
มันเป็นความพิเศษ
อืม
ของยุคนั้นยุค2000ยุค millennium แล้วถ้าเด็กมีเงินหน่อยเขาจะกินง่ายแต่ไปกินที่สยาม
อ่า อืม
จะไปกินที่สยามครับ
ในยุคมึงเซเว่นเส้นเฟื่องฟูยังก็มาแล้ว
เซเว่นเส้นมาแล้วแต่ว่าไม่ได้กินง่ายเพราะแม่งแพง
ของกูยังบางมาก
เซเว่นเส้นนี่คือแบบมาแล้วแต่ว่าไม่ได้หาได้ตามร้านอะและร้านพวกเนี้ยมันจะมาเพราะว่า
อืม
เขารับไอติมพวกไอติมวอยไอติมคีโมเนสเล่มาแล้ว
อ่าเนเล่มา
เห็นป่ะเห็นป่ะ
แต่ซันเดย์ต้องเอาไปปรุงหน้านะ
ต้องไปปรุงต้องไปปรุงหน้าเป็นอะไรนะเป็นไอพวกแบบว่า
ต้องไปโรยไปโรย อ่าโรยแล้วก็วิปปิ้งอะไรของเขาแล้วแต่เขาแหละ
โรย วิปปิ้งครีมปั๊บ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 
แต่วิปปิ้งมาแล้วเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่าฮะ อ่าวิปปิ้งครีมวิปปิ้งครีมมาแล้ว
อืม แล้วบรรยากาศเนี้ยแม่งคือบรรยากาศเดิมเลยเว้ยตรงไหนรู้ป่ะร้านพวกเนี้ยแม่งจะไม่มีลูกจ้าง
อ่าก็ทำเองก็ทำเอง
เจ้าของทำเองหมด แล้ววนไป
เดี๋ยวไหนป่ะเขาจะแต่งได้ก็ได้ อ่า
คือเขาทำได้ข้าวผัดยันไอติมอ่ะ
โหมัน ยุคเนี้ยมันคือยุคที่ช่องเก้าการ์ตูนเฟื่องฟูเว้ย
ใช่
ช่องเก้าการ์ตูนทีวีห้าคอนเสิร์ตเจ็ดสีคอนเสิร์ต
อืม
อันนี้คือแบบเป็นยุคที่สามอย่างเนี้ยเฟื่องฟูมาก
อืม
ยุค RS กำลังดัง
อ่าใช่
แล้วไอติมพวกเนี้ยจะเปิดตามปากซอยบ้าน หรือในซอยแล้วมีแค่ร้านเดียวเท่านั้น
ตลาด ใช่ในที่บ้านกูมีร้านเดียว
มีร้านเดียวเหมือนกันหน้าปากซอยบ้านผม
ถ้าคนรุ่นผมเนี่ยที่คลองด่านจะรู้ร้านขอนไม้
แล้วเมื่อก่อนนะ ไม่ใช่ซันเดย์ที่เฟื่องฟู
อืม
หรูสุดคือคุณต้องกินบานาน่าสปลิต
บานาน่าสปิใช่ แล้วก็มีอีกอันเว้ยมันจะชื่อไอ้นี่มันตกทอดมาจากยุคเก่า
กาแฟกับช็อกโกแลต
ของครับ
ครับ
นี่
เขาเรียกว่า ลุงแมนภาษีเคยได้ยินไหม
ไม่ไม่
มันเป็นชื่อไอติมแต่เขาจะใส่ตาใส่จมูกให้อย่างนี้เหมือนกัน
ไม่ หรอ อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละเอาคุณดูดิเนี่ยมันต้องหน้าตาอย่างนี้เนี่ย
ใช่ แต่ซันเดย์จะถ้วยอย่างนี้
แค่นี้ ถ้วยอย่างนี้
ถ้าบานาน่าสปิทจะถ้วยแบแบ
ถ้วยใหญ่แล้วก็เออ กล้วย
กล้วยลอง
กล้วยแถวหนึ่งปึ๊บลองสองข้างเนี่ย
อืม ใช่
แล้วก็ไอติมสามลูกหรือสองลูกว่าไปแล้วแต่
อืม ใช่ แต่ถ้าเป็นลุงแมนป้าศรีอะไรเนี่ยจะเป็นถ้วยยาว สูงสูง
ถ้วยยาวถ้วยยาวถ้วยยาว
ใช่มันจะมีอยู่สามทรง
ถ้วยยาวเป็นกลวย
อ่านั่นแหละ
นั่นแหละ
ลองด้วยช็อกโกแลตข้างล่าง
นั่นแหละความอร่อยมันคือช็อกโกแลตข้างล่างเนี่ย
อ่า ใช่
อ่ะแล้วดู วิปครีมเขา
วิปครีมเหมือนแช่ยังไม่ถึงเว้ย ยังไม่เซ็ตวิปครีมยังไม่เซ็ต
แต่ว่าเรามาเราไม่เอารสชาติเดี๋ยว
เดี๋ยวไม่เอารสชาติ
เราเอาบรรยากาศอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้ไอติมสำเร็จรูปถ้าเป็นไอติมซันเดย์เมื่อก่อน
อืม
ไม่มีทำเองนะ
อืม
เมื่อก่อนไม่ทำเอง
ไม่ทำเอง
รับมาอย่างเงี้ยแหละพวกแบบครีมโมเนสเล่
น่าจะเป็นคีโมเนสเล่แหละ
อืม
แล้วก็วอนี่มาหลังเขานะวอมาหลังเขาใช่ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่วอมาตีตลาดรถเข็นไอ้รถสามล้อ
ใช่ใช่พี่ พวกครีมโมน่าจะเป็นแบบ
อืม
ไอติมตักอะไอติมตักอยู่อะไรเงี้ย
ผมว่ารสชาติไอติมยี่ห้อเนี่ยแม่งคงนิ่งประมาณหนึ่งแล้วแต่ผมว่าบรรยากาศเนี่ย
ผมว่าบรรยากาศมันใช่เว้ย
เดี๋ยว
คือแบบ ไอติมซันเดย์ ที่ คนรากหญ้าเมื่อก่อนเขากินได้อะ
อืม
คือไอติมซันเดย์เท่านั้น
เนี่ยแล้วอันเนี้ยบรรยากาศอย่างใช่นะทำคนเดียวเลยเห็นปะ เก็บเงินด้วยเก็บจานด้วยทำไอติมด้วย
อืม อืม เดี๋ยวมันกับจานแล้วตามน้ำ
ผัดข้าวด้วย
ใช่
และอีกอย่างทำอะไรได้รู้ป่ะ เซอร์ไพรส์มากห่อของขวัญ
เออว่ะ ผมมันเป็นร้าน
เมื่อก่อนเราซื้อของขวัญให้ผู้หญิงอะเราต้องจ้างร้านพวกนี้ห่อนะ
ผมไม่ซื้อผมไม่มี
อ่า
ผมไม่เคยมี moment นี้
เหรอ
อืม ผมไม่เคยเพราะว่าเรียนห้องชายล้วนเตะบอลกลับบ้านเตะบอลกลับบ้านอย่างเดียว
โอ้โห อ่า
แล้วแบบห่อของขวัญเนี่ยไม่มีอย่างเดียวคือทำงานส่งอาจารย์
อ๋อ
กับจัดของขวัญเอ
ปีใหม่
ปีใหม่แล้วผมไม่เคยหา ช่างแม่งแต่ว่ากูเอาไอ้นี่อย่างเดียวคุกกี้
โอ้โห
เพราะกูไม่หา
มึงเอาง่ายตั้งแต่เด็กเลยนะ
ไม่ได้เอาง่าย ไม่คิดว่าง่ายด้วยแต่กูไม่ใส่ใจ
กูเอาแค่นั้นอ่ะ
กูไม่อยากได้ของมึงด้วย
อืม
แต่กูก็ไม่อยากให้มึงด้วย กูก็เอาเนี่ยคุกกี้ปกติ
อ่า
และการห่อของขวัญผมโคตรเกลียดเลย เพราะว่าห่อไม่เป็น
เออเหมือนกูเลย
ห่อไม่เป็น
ไอ้เหี้ยแบบบางทีเขาให้ห่อกูแบบมึงไม่ให้ทำอย่างอื่นวะ มาให้เราห่อของขวัญอะ นึกออกปะ
เพราะว่าคนแบบพี่กิจกรรมของเขาอะ
ใช่มันเป็นกิจกรรมของ งานไอ้นี่มั้งพวกหัตถกรรมอะไรพวกนั้นอ่ะ
ใช่ใช่มันจะมีอยู่เว้ย
อ่า
เผลอๆถ้าเป็นรูปแบบนี้เหลือร้านเดียวมั้งฮะแถวนี้
แถวนี้กูว่ามีร้านเดียวเพราะเรายังเดินไม่เจอนะ
นะไม่มีนะ
เจอแต่พวกขนมมันเก่าโบราณไปเลยอะไรเงี้ย
เนี่ย จบละหมดละ เรียบร้อยแล้วคุณไม่ต้องแบบไปเอาอะไรเยอะแยะ
ใช่ดูดิ
อ่ะคุณดู อ่ะคุณดูอ่ะให้คุณได้ซึมซาบบรรยากาศสักนิดหนึ่ง ของการเป็นไอติมซันเดย์ ยุคนี้
เวลาถือแบบถือไม่เป็นอ่ะ ต้องจับงี้เลย
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็แบบว่าเล่นลูกหนึ่งปุ๊บ
อ่า อ่า
เขาได้ลูก
อ่า
ขูดเอาช็อกโกแลต
ปาดปาดข้างปาดข้าง
อืม
ใครเกิดยุคซันเดย์เนี่ยอยากจะให้เพื่อนๆเล่าให้ฟังหน่อย
อืม
ว่ายุคคุณเนี่ยมัน มีความผูกพัน อะไรบ้าง
อืม
นะ
โอ้หวานดีวะ
นะ
มันอร่อยประมาณนี้เองนะไอติมอ่ะ
มัน คือเมื่อก่อนไม่มีหรอกไอติม homemade ไอติม วีแกนไอติม ศูนย์แคล
อืม
ไม่สนใจหรอกใช่แล้วเราไม่ได้สนใจด้วย
ไอติมนั่นก็คือไอติม
เราแค่แบบว่าอยากกินไอติมเพราะแบบแม่งเป็นของพิเศษ
อืม
พิเศษมากแบบพิเศษมากยุค Y2K สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าแบบว่าใครเกิด ทันยุค Y2K เนี่ย แล้วจะรู้ว่าไอติมซันเดย์นั้นพิเศษขนาดไหน
อืม
รบกวนเม้นหน่อยเม้นหน่อยว่าไอติมซันเดย์นั้นผูกพันกับคุณขนาดไหน คุณ
กูรู้แล้ว
ต้องมี
เดี๋ยวจะพามึงไปทำอะไรอีกอย่างหนึ่ง เราไปนั่งรอไอ้รถชา ที่มันเป็นกระติกอะ กระติกพลาสติกอะ
อืม
ถ้ามึงซื้อชาเขาประมาณ20 บาทเนี่ยเขาจะมาเก็บกระติกมึงอีกวันหนึ่งเว้ย
อ๋อใช่
ที่บ้านมีอยู่ยังมีอยู่วะยังมี
มีเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วแต่ว่าแต่เมื่อก่อนจะเป็น
ไม่เห็นเลยนะ เออ
คือจะเป็นกระติกน้ำเหมือนกระติกน้ำเวลาเราไปปิกนิก
อ่า
กระติกน้ำที่พี่ก่อสร้างอ่ะ
ใช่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 
เออแล้วก็ซื้อ25 บาท แล้วก็กินเลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขามาเก็บกระติก
ใช่ แต่พวกนี้อะเราก็ซื้อเขาอีก ก็เปลี่ยนกระติกใหม่
ใช่ ใช่
เหี้ย
ระบบนี้สุดยอด มันมาแค่ประมาณไม่กี่ปีเองนะ แล้วหายไปเลย
เพราะกระติกกระติกหาย
ใช่ กระ
เจ๋ง
กระติกหายกับ เปลี่ยนรูปแบบเป็นถุงใหญ่มั้ง ถุงบิ๊กอะที่ไม่ใช่ถุงเป๊ปซี่อะ
อ่าใช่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 
มันเป็นถุงบิ๊กกับอะไรสักอย่างนึงแหละผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่า
อืม
ในนั้นคือ ต้องเป็นกระติกแบบท่านี้
อ่าใช่สีแดงสีเขียว
อ่า อ่าดี
ไอ้นี่ก็น่าสนใจเฉาก๊วยยืนกินอ่ะเฉาก๊วยรสอ่ะที่เอามีดปาดอ่ะ
แต่ไม่น่ามีละ
ยังไม่เจอตอนนี้ยังไม่เจอ
ไม่เจอ ตอนนี้ยังไม่เจอไอ้กระติกก็ไม่มีละ
อืม จะได้มันหายไปมันสนุกอ่ะ
เออแต่ว่ามันไม่คุ้มอะไม่คุ้มหายแค่นั้นเองใช่
เออ
โหเนี่ยไอ้พวกยุค2000เนี่ย2000ต้นๆอ่ะ2000ต้นๆมันจะมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แบบล็อกๆเลยอ่ะ
อ่า
ไอติมซันเดย์คือหนึ่งในนั้นของยุคเปลี่ยนถ่าย
ใช่ อืม
ระหว่าง ระหว่างการดิน ระหว่างการกินไอติม ที่กำลังจะเริ่มได้รับความนิยมแบบง่ายดายอะเอ
อ่า
อ ไอติมกำลังจะหลากหลายขึ้นไอติมซันเดย์เนี่ยคือยุคเปลี่ยนผ่านเลย
ใช่ เมื่อก่อนมันก็ไม่มีนี่นะบิงชูอะไรก็ไม่มีแม่งมีไอติมกับน้ำแข็งใสไปเลย
โอ้ยไม่มี ไม่มี
ถ้ามึงอยากกินน้ำแข็งใสคือต้องไปเลือกกินน้ำแข็งใส
แก้วแข็งใส ใช่ ไอติมก็คือไอติม
โหลปลาไอติมไอน้ำแข็งใสโหลปลาที่มันใส่เครื่องไว้อะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เออ
มันจะมีแค่นั้นสองอย่าง แล้วพอบิงชูเข้ามาแม่งเปลี่ยนโลกไปอีก
เปลี่ยนไปอีก
แม่งเปลี่ยนโลกไปอีกทั้งที่มันเป็นน้ำแข็งใสปกติอะไรอย่างเงี้ย
อ่า น้ำแข็งใสก็ต้องสู้ในแบบน้ำแข็งใสอีกนะ
เมื่อก่อนนี่ไงที่เขาเป็นกระแส ไอซ์มอนเตอร์ของพี่หนุ่มอะนั่นแหละคือบิงชูยุคแรก
อืม
ในยุค ในยุค millennium เลย
อ่า
ยุค Y2K น้ำแข็งใสบิงชูเจ้าแรกที่เข้ามาในประเทศไทยคือไอซ์มอนเตอร์ของพี่หนุ่มกรรชัย
millennium คือยุค2000
ยุค 2000 ยุค 2000 ขึ้นไป
ครับ
ใครเคยกินไอซ์มอนเตอร์เนี่ยคืออยากจะบอกว่านั่นแหละคือบิงชู
นั่นแหละ30กว่ามึงรู้ตัวได้แล้วมึง30กว่าแล้วถ้ากินไอมอนเตอร์
นั่นแหละ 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 นั่นแหละคือสุดยอดนะครับผม ถ้าเจอไอซ์มอนเตอร์ถ้าแม่งยังมีขายอยู่แต่แม่งไม่มีแล้วแหละเขาออกไปหมดแล้วใช่ไหม
อืม
ไอ้เจ้า ที่เป็น original ก็ไม่รู้อยู่ไปต่างประเทศ
อืม
นะ
ไม่น่าหรือเปล่าวะเพราะมันอาจจะเปลี่ยนรูปแบบแล้วล่ะ
ไม่น่า ไม่น่ามีไม่น่ามีโอ้โหแม่งนึกถึงตลับเกมนะ
ใช่
นึกถึงเกมบอย ถ้าเป็นยุค millennium 2000นะ
อืม
ไม่ใช่90 90นี่ FR
อ่ามันต้องเก่ากว่า FR
ใช่
FR มาที่หลัง
Famicom อะไรพวกเนี้ย
อืม
แต่ว่าไอ้พวกแบบเครื่องเพย์หนึ่ง เครื่อง
เพย์หนึ่งนี่มาหลังเลยนะน่ะ
เพย์หนึ่งนี่คือยุค2000 กว่าๆแล้วใช่2000บวกแล้ว
2000 บวกแล้ว
ชัวร์โอ้โห
อืม
ยุค2000เยอะเหมือนกันนะ
อืม
ที่แบบว่าในความทรงจำอะเนี่ยเรา เนี่ยพอเราเห็นร้านหรือแบบไอติมซันเดย์พอเคี้ยวเขียนหน้าร้านแม่งนึกถึงตอนนั้นเลยไอ้เลยอะถ้าใครมีประสบการณ์นะครับผมเกี่ยวกับ
อ่า
ยุค 2000 นะครับที่แบบว่าผูกพันกับไอติมซันเดย์
อ่า
เนี่ยเล่าหน่อย
อืม
หรือมีอะไรที่แบบคุณนึกถึงลองเม้นต์มาดูหน่อย
ครับ
เพราะว่า น่า น่าลองค้นหาว่ายุค 2000นะเพราะปกติเราพูดแต่ 90 เนี่ย
อืม
ยุค 2000 นี่คือสุดยอดคาบเกี่ยวมากๆยุค
คาบเกี่ยว
2000 ขึ้นไปนะครับผมอ่ะ
ป่ะ
Y2K เด็ก Y2K รายงานตัวครับ ป่ะ เท่าไหร่ครับคุณป้า
อืม